าน
เอาสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องบางโพน แม่นไหม
กรุบกรุบคะเนีย
กรุบกรุบขึ้นเงียบบ่
สวัสดีพี่น้องปองโอนกรุบกรุบคะเนีย
หนาคือกบเลยพี่น้องเอ้ย
นะ
หนาคือกบไม่หนาคือกลม คือกลมคือกบ
คือถึงวัฒนาคือกบ
ขายหัวเราะนะครับขายหัวเราะวันนี้นะครับ มาวันนี้ว่าอารมณ์ดีนะครับได้ตัวเลข เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกัน ยังไม่มีคนเข้ามาดูเลยครับ0 คนตอนนี้
ช่วงเช้าคนเขาดูนี่ช่วงค่ำคนเขาว่า
จะไปทำงาน ต้องช่วงดึกๆถอย
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
มา14
หนาคือคุณเหมือนคนรู้จักมาข้างๆกัน ตัวใดครับตัวใด
58ตัวเก่า
อีกแล้ว58อีกแล้ว
บ่ได้บ่ซื้อก็สร้างบ่เงิน
<laughs> คนนั่งข้างๆเขาว่าไพ่พอสื่อกระซางเนาะครับ58ตัวเขา
บ่เงิน เบิ้ล55ตัวเดียวคือกันบ่เงินคือกัน
เราเวลาเมื่อกี้คือพูดคนละตัวกัน
พูดตอนไหนคนละตัว
กับยายนั่น
มันเรื่องของยายยายก็พูด58 53มันดังก็ไม่ซื้อแล้วซื้อ58แล้วเนาะ ผู้ใดก็มากับ35 35เว้ยไม่ซื้อหม่องใด จัดไปแล้วนี่จัดมาแล้วใบหนึ่งมากับผู้ซื้อเขาก็ซื้ออยู่แล้วเนี่ย
เอามาดูนี่เอามาดูมาโชว์คนข้างๆเดี๋ยวคุยเรื่องตัวเลขกันนะคุยไปเรื่อยๆนะครับ
935จัดมาเลยใบหนึ่ง
คุยกันไปเรื่อยนะครับ วันนี้ไปรับสมาชิกใหม่นะครับเลขตัวนี้นะครับจัดไปเลยนะครับเห็นได้ข่าวว่าน้องจะ ตัวนี้อัดเป็นหมื่นนะครับเห็นบอกว่าอย่างเงี้ยนะครับจะเอาคืนนะครับจะเอาคืนงวด
บอกง่ายๆว่าแล้วงวดรถไปรถ
แล้วงวด โอ้คนผีเข้มพรเขาว่ารับกิน35
ก็ใช่ไงก็รับกินไง
<laughs> รับกินแน่ครับนี่35ซื้อมาแล้วรับกินได้ยังไงพี่
ออก35บนไงข้างบนออก35 935
35นะครับนี่35นี่ดังแล้วมากระแสมาหลังนี้
ชักมาก็ออก35ใครชักมาก็35ชัก5คนออก35หมด งง35 35ผมดูคลิปเมื่อวานชักมา
ชักออกมาใครชัก
เอาก็ร่างทรงชักมาก็บอก35ใครชักก็รวยบอก3เจอเกิน
อ๋อ
หลายสำนัก
หลายสำนักชักแล้ว35
ชักแล้ว35
แหม
เลข35มันออกยากได้เลข35
ออกยากแล้วแต่เรียก53มันออกง่าย
จีออกงวดนี้เลยนี่
สิออกงวดนี้แล้วมันดังโพด
53นะครับตอนนี้13มา53อีกตอนนั้นก็
1กับ3ก็วันจักรีไง จักรีทำไม13ยังไม่ออกถึงว่า13มันออกยาก13มันออกยากเพราะว่า มันตรงกับวันที่เขาตอกตะปูพระเยซูมันก็เลยเป็นเลขที่ พระเยซูพอดีวันที่13วันพุธที่13เลขมันเลขเป็นเลขออกยาก นะครับ แต่บอกไว้ก่อนครับ5885พอได้มาซื้อกระซังสำนักละ คาดว่าหลายโต นะครับพูดเยอะตัวก็ยิ่งหลายตังค์นะครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ พาน้องสาวนะครับ น้องสาวเขาไปรับสมาชิกใหม่นะครับ จะไปเอารถนะครับ หลังจากที่ทำ
รถผมคือ รถคันนี้มันขี่หลายคนไม่ได้ครับขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมาก็ต้องเอารถนี้มาส่ง นะครับก็อย่าลืมแล้วกัน58ซื้อเอารถแต่อยากมีโชค
ทะเบียนรถ
5758
ทะเบียนรถคันมาเอารถเนี่ย
ทะเบียนรถคันมาเอารถนี่ละ5758นี่จะทีมแต่แท้งวดนี่
อาจจะ ทะเบียนรถยังไม่เห็นเลยตัวไหน
5889
ไม่แม่นทะเบียนรถเก๋ง
เดี๋ยวไปดู
ทะเบียนรถคันนี้
5758บอกไว้เลยครับช่วงนี้จังไดบ่มี6บ่มีเก้าบ่ได้บ่เสื้อกระสร้าง
คนนั่งข้างๆเขาบอกว่าไม่มี6ไม่มี9นะครับ ผมไม่ได้พูดเองนะครับ ด่าไปด่าคนนั่งข้างนะครับ
ผมพูดให้ด่าเลยครับ
เขาบอกว่าไม่มี9ไม่มี6
ตามใดที่พาพวกเขาพรรษาบ่มีแท้เก้าเก้าหก
อ๋อ
บ้า
9มันเพิ่งออกมา
งวดทางมันแน่งวดทีเดียวยัง
งวดที่แล้วนี่เอง
ก็ใช่ไงมันเก้ามันก็เก้ามันก็คือมันไปแล้วไงเก้ามันอยู่หลักหน่วยคือมันไปแล้วตอนนี้นะ
เงินเก่าอยู่
ตอนนี้คือเก้ามันอยู่หลักหน่วยแล้วงวดเมื่อกี้มันก็ไปแล้วไง
9มันอยู่หลักหน่วย
แมนมันไปแล้วมันบินแล้ว
อ๋องวดนี้ก็คือว่าไม่มี9ไม่มี9ไม่มี6
ถ้าเก้าก็ถ้าจะเก้าถ้าเกิดมันจะกลับมา10มันก็มาได้ถ้าตามหลักความเป็นจริงเนาะ9779ตัวเดียวแค่นั้นแหละถ้าจะมันจะมาได้นะตัวอื่นคงไม่มี
97ดีเด็กไอ้ไปเอาไอ้
35นะ
เลขวันผีฝางเขาบอก97
9779ที่จะมาได้เท่านั้นละ เพราะเก้ามันอยู่หลักหน่วยแล้วเมื่อกี้ เลขที่อยู่หลักหน่วยแล้วส่วนมากจะหนีครับจะไม่ค่อยมา
อันนี้ใช้วิการวิเคราะห์ใช่ไหมหรือยังไง
วิเคราะห์ครับผมไม่ได้ให้หวยนะครับผมวิเคราะห์ส่วนมากเขาจะ คือส่วนมากคนจะให้แต่หวย คือฟันธง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนแต่ผมไม่ใช่แบบนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยผมคือวิเคราะห์เท่านั้นตามหลักความเป็นจริง นะครับผมบอกตามหลักความเป็นจริงที่ตามก็ตามบ่ตามก็แล้วครับสำลีคนดีมีน้ำใจ นะครับบอกแค่นั้น
<laughs>
คือผมบริสนับสนุน
ด่าก็ไปด่าคนข้างๆนะครับ บอกว่า9ไม่มีนะครับ ผมยังไม่ได้พูดนะครับ ว่า9กับ6ไม่มีนะครับ
เพราะว่าผมความเป็นจริงมากกว่าที่จะเอาเรื่องมาโกหกกันเพื่อจะได้ยอดวิวยอดไลค์ผมพูดง่าย ไม่ต้องผมไม่ฟันด้วยไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับผม
งามแบบว่าแล้ว
ชอบก็ชอบตัวเดียวส่วนตัวเลย588 5885ถ้าซื้อก็ซื้อตัวนี้เลย คนไหนจะซื้อ 53ก็ซื้อไป
อ๋อ แต่ว่า
บอกว่าแม่นเงินผม
เอาคนข้างๆผมก็บอกว่า85นะครับ
ต่อคนข้างๆสำลีคนดีมีน้ำใจนะบอก85ตัวเดียวนี่แหละนี่7585นี่ผู้ใดมากก็ซื้อกันยังว่าดี
ผู้ใดมากระซื้อ7585แต่ว่าเลข35นี่ผมไปหลวงปู่สวงผมยังไปเสี่ยงเซียมซีได้35อีกนะครับ
ผมถามหน่อยครับผมถามทุกคนเลยในช่อง S ช่องอะไรนะ
SR Media
SR Media ถึงไม่รู้ว่าตามผมมั่งสักคนเนาะแต่ผมบอกว่าเลยเจ้ามือเขาไม่แค่คนตาบอดหรอกครับ
โอ้โหเจ้ามือไม่ใช่คนตาบอดเจ้ามือเบิ่งอยู่บ่ตอนนี้
เจ้ามือกระเบิงอยู่น้ำตอนนี้นี่
อ๋อเขาบอกเจ้ามือรู้ได้ไงว่าเจ้ามือดูอยู่
เขาไม่ใช่คนตาบอดหรอกพี่เชื่อผมนี้มึงดังขนาดนี้มันออกมาก็ถึงออกมาเราเผลอเขาหลอกให้เราอัดเข้าไปเขาบอกจ่ายครึ่งก็เอา คนส่วนมากก็จะคิดกันอย่างนั้นนะครับจ่ายครึ่งก็เอาให้แต่ได้ขอให้ออกเพราะเราไม่รู้เลขมันจะออกตัวไหนไงคนก็จ่ายครึ่งก็เอาก็อัดเข้าไปสิอัดเข้าไปสิต่างเคยซื้อบาทละ95หรือบาทละ70มันเหลือ35ก็อัดเข้าไปอีก2
อ๋อ
บาทก็จะถึงจะได้75มันก็เพิ่มไปอีกเนาะ
อืม
ของนี่ใหญ่เบาแปนนะครับมันเตรียมกันมันเตรียมกันเจ้าก็เนี่ยมันเตรียมกัน
โอ้ว่าไปอีกแหละ
มันเตรียมกันเชื่อผมโลดนะพอเสือก็ล่องเมืองโลดแต่เมืองผมเห็นแล้ว2 งวดแล้วครับที่โดนกินมานะงวดว่าหันกับ49 94 64 46เป็นไงครับ
เออ
ก็เอาใจคน
และเลขวัดกุดแฮ มันก็มีที่มาที่ไปของมันอยู่แล้วเนาะ เป็นได00ขายไม่เคยได้จักเทีย
เออ
ขายหมดแผงหาเลขที่ซื้อบ่ได้พ้นท้ายออกบ่00พูด73 คนละทีบ
00 00มันออกยากอยู่แล้วเลข00 อ่ะท่าน
ก็นั่นเลย ก็ท่านที่รู้ว่ามันไม่ออกก็ยังรับหูรับตาสื่ออีกเด้
เอ อก็เพราะนี่ไงเพราะความเชื่อเราเชื่อมากมันก็ไม่ดีครับ
เอาเลขดังนะครับเลขดังตอนนี้มา35นะครับ1335อันนี้35ขนาดว่าไม่ออกยังซื้อนะครับคนบอกไม่ออกยังซื้อนะครับ
มันไม่ใช่ว่าออกไม่ออกผมซื้อเพราะว่าผมก็ซื้อผมก็ไม่ชอบถามว่าชอบมันชอบไหมมันติดไม่น่าลงทุนผมก็ติดไปหน่อยเดี๋ยวก็จะว่ามันจะบ่ถือแต่เสาไฟฟ้า
<laughs> อ๋อ
ครับ
กลัวไม่สุกกับเสาไฟฟ้า
ตัวเขาเห็นมีบางช่องเขาบอกว่ากลัวไม่ถูกแต่ไม่ถูกบ่ถือแต่หลักกิโลกับเสาคิงหัวเขาว่าสันเนาะ
เลขใครอันนี้ อ๋อ
ผลสุดท้ายบ่ถืออีหลี
ไอ้เลขวัดกุดแห่นี่จริงไหมนี่ไอ้958ก็ว่าวัดกุดแห่958นี่จริงหรือเปล่า แต่ว่าเห็นคนโพสต์เยอะนะครับ958 8859 2
เห็นบ่เลขผมให้ตั้งแต่โดนแล้วออกแต่มันวัดกุญแฮเป็นแปดหาคือผมกับเลขผมนี่ล่ะเพราะแม่นเว้าดอก
นี่เด้
เขาก็เบิ่งผมคือกันครับ
ฉันแคปไว้เด็กน้อยมันส่งมาให้
เขาก็ดูผมอยู่เหมือนกันผมให้85กับ55นะ
ก็29อีกตัวหนึ่งนะครับ
29ใครก็ให้ครับเพราะเป็นทะเบียนรถรยรเดินทางไปอยุธยา
อืม
ใครก็ให้ตัวผมก็ให้ด้วยนี่เลขเนี่ยผมบอกเปลี่ยนเลยเถอะครับ คือมันความจริงไม่เอาความจริงมาพูดเลยดีกว่านะครับ ผมบอกตรงๆนะฮะผมเป็นคนแบบนี้เด้อผมบอกไว้ก่อนรยรอยุธยา1992เดินทางไปอยุธยาใครก็ต้องให้2992ตอนนี้หาซื้อไม่ได้
เลขนำ1130
13นี่มันหาซื้อยากแล้ว1335บอตอนนี้
ใครเขาก็ให้เท่านั้นเลย6776 9779ใครเขาก็ให้อายุท่านนายกรัฐมนตรี67 ปี
67 อายุลุงอายุลุง
อา ยุลุงทีนี้เกิดพศอะไร2479นายกคนที่29 ใครก็ให้ได้ตัว
<laughs> บอกแต่ลุง เออ
เลขลุงตู่นี่
โอ้ยใจผมบอกแปลเลยต่อครับ
ว่าเลขลุง67นะครับ
ก็ใช่ไง คือมันเป็นอย่างที่ผมพูดไง
อ่านให้เขาฟังเลย
เลขลุงนะครับเลขลุงเลขลุงเรานะครับเลขลุงผมจะชอบเรียกแกลุงนะครับ
เกิดวันที่21เนี่ย
429นะครับเลขลุง429 497 21 29 67นะครับเลขลุง
เห็นบอแมนบอแมนคือผมว่าบอพี่น้อง
ถ้าใครชอบเลขลุงนะครับคงไม่ต้องนะครับเพราะเลขลุง หลายคนก็รู้กันอยู่นะครับเลขลุง
แอนไพ่ก็ให้ได้หรอกครับบอกแบบเป็นแฟนเลยบอกแบบลูกผู้ชายเลย
ทะเบียนรถ
ใครก็ให้ได้ใครให้แบบนี้ใครก็ให้ได้
ทะเบียนรถนายก4กส2
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราจัดหนักแน่นอนนะครับตัวที่เราจะไปเอานี่ ตอนนี้นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมซื้อนะครับงวดนี้ใครไม่แต่ผมคงจะซื้อนะครับเพราะว่า ฝันดีนะครับฝันดีเมื่อคืนฝันดีมากเลยก่อนที่จะมาเอารถนะครับ
บูฮูล่ะ16เท่านั้นล่ะ15เท่านั้นล่ะ14เท่านั้นแหละ
อะไร14 15 15มันดังไปแล้ว15 5115
15คนไหนดูช่องผมเมื่อคืนจะเข้าใจแล้วว่ามาจากไหนผมทำให้ดูแล้วเด้อ
ไปเอาเลขนะครับไปเอาเลขถามว่าท่านผู้ชมไปเอาเลขนะครับจะไปเอาเลขมาเสี่ยงนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะครับไปเอาเลขนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครรู้นะครับว่าเลขมันตัวไหนนะครับ ผมก็จะเห็นกับท่านผู้ชมพร้อมๆกันตอนนี้นะครับ กะว่าจะเอา
ใครเขาก็ให้ได้หรอกพี่เอ้ยเลขแบบนี้เลข29เลข67เลข97ใครเขาก็ให้กันเท่านั้นแหละ เลข35กระแสมาแรงเป็นผมผมก็ให้เพราะผมให้ผมกลัวเลขมันหลุดถ้าเกิดว่าถ้าหลุดมันก็หลุดด้วยกันไง
หลุดนำกันถ้าหลุดก็หลุดด้วยกัน
หลุดนับกันเบิดหมู่หลุดนับกันเบิดหมู่ว่ามีพอได้ถือดาจากคน
35 15 67
งวดที่แล้วตายตายหมดแล้ว YouTube คอหักหมดแล้วไม่เอาจังเจ้า
ก็หักติ
ของส่ง
22ก็หักสิไง ผลสุดท้ายออกมาพี่รู้ไหมพอเอาหวยออกเสร็จก็ยังมาเหมือนเดิมถูกยกหมู่บ้านถูกทั้งหมู่บ้าน22ก็ถือแต่เสาขิงหัวแน่มันมาจากไสอีก
มาถึงได้คิงหัว22มาแต่ไหน
บ่ฮู้แล้วหากว่าถือก็ถือน้ำเพิ่นตัวก็เพิ่นว่าถือเนาะ
นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขด้วยกันนะครับส่วนตัวเลขมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับไม่มีใครทราบแล้วครับว่าออกตัวไหนหรือพี่ทราบไหม
โอ
พี่ทราบไหมออกตัวไหน้
ยก็แล้วแต่สิเสื้อบ่เสื้อบอกแล้วก็ซื้อบ่ซื้อก็แล้วอย่างเมื่อก่อนงวดที่ครั้งก่อนผมบอกว่าจะทิ้งเด้อเลข191 1991ผมย้ำแล้วยังไงก็ต้องซื้อยังไงก็ต้องซื้อก็ยังไม่พากันซื้อ วันนี้เหมือนกัน
วันนี้26
งวดนี้ก็ซื้อมั่งเด้อ8558 7557ผมก็จะพูดอย่างนี้แหละใครจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้ว
มาเอารถวันที่26มันจะออก26
งวด
มา5665
26เมารถวันที่26เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถนะครับ เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถว่ามันตัวไหนนะครับอันนี้ผมซื้อจริงนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อ
ว่าสิออก10รถวันที่19ยังออก19
ถืออยู่เด้
ตอนแรกว่าจะมาเอา19นะครับ19ศูนย์ที่ศูนย์รถนะครับหารถให้ไม่ได้นะครับหารถให้ไม่ได้มีการจองรถแล้วนะครับจองรถเพื่อจะจ่ายเงินแล้วนะครับ แต่ว่า
รถมัน
รถไม่มีนะครับรถไม่มีแต่ว่า นัดกันวันที่19นะครับงวดที่ผ่านมานี่น้องเขาถูกคนนั่งข้างหลังนะครับ นู่นคนนั่งข้างหลังนู่นนะครับอีนางบานนะ
คนนั่งข้างหน้านี่ก็ถือ19เนี่ยนะ
โอ้ คนนั่งข้างหลังนั้นถูกนะครับงวดที่ผ่านมานะครับถูก19นะครับ
มีคนนั่งข้างหน้านี่ก็ถูก19 นี่
คนนี้ก็ถูกนะครับ19นะครับ
อย่าออกรถวันที่ 19
ผมก็ถูกนะครับผมถูกกินนะครับ
โอ้ย
ถูกคนละแบบกัน
ที่ออกรถวันที่19ก็เลยซื้อมันเลยออกจริงๆบัตรไม่มีรถ
ทำผมบอกตรงๆนะครับพี่แต่เมื่อกี้ถ้าไม่เบิ้ลนะผมบอกตรงๆผมถูกล่างทั้งบนเลยผมมั่นใจมากผมเบิ้ลเฉยๆหรอก งวดที่ผ่านมาผมก็ได้ทั้ง37ทั้ง38
มั่นใจอยู่เบิดแต่ว่าซื้อแต่3344
ใกล้ถึงแล้วนะครับ
มันบัดออกสองโศก
อีกประมาณ 2-3 กิโลก็จะถึงแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันนะครับตัวเลขตัวนี้ผมซื้อยังไงผมก็ซื้อแล้วก็ทะเบียนรถผมซื้อไว้แล้วนะครับ52
ซื้อก็ซื้อครับเงินฟรีดอกพิจารณาเอาครับ35นั่นนะ53นั่นผมก็ไม่ได้ห้ามไม่ซื้อ
3452
นะครับแต่มันติดเลขดับผม53นั่นนะ
อ๋อเขาบอกว่าสำลีเขาบอกว่าโดนเลขดับนะครับ35 35เป็นเลขดับนะครับ
เลขดับของผมแต่ไม่รู้มันจะมาผมไม่รู้แต่ผมก็อยากให้ทุกคนอย่าซื้อเยอะนะครับมันเสียตังค์มามันเสียดายก็ซื้อหอมปากหอมคอนะครับอย่าไปเฮอตามเขาหลาย ผมหวังดีหรอกครับที่ผมบอก
ขนาดคนบอกว่าโดนเลขดับก็ยังซื้อนะครับกลัวไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
ก็โดนเลขดับก็เราชอบเราก็ซื้อเพราะทางแม่ชลบุรีก็บอกว่าติดไปในเรื่อลูกว่าเลข53มันดังแห้งแล้วผมก็ติดไปตามแกเพราะผมก็ซื้อเลขผมบอกตรงๆนะพี่ทุกคนที่อยู่ IS Media ผมซื้อเฉพาะเลขผมไม่ไปสนใจใครหรอกครับเลขจะดังมาจากไหนผมไม่สนใจหรอกครับผมซื้อแต่ผมตัวชอบส่วนตัวก็เลขส่วนตัวแล้วก็ไม่ต้องไปว่าคนอื่นเขาด้วย
กำลังจะเอาเลขคนโทรศัพท์มาอีกนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วครับถึงแล้วครับเดี๋ยวได้ตัวเลขก็จะยุติการถ่ายทอดสดเลยนะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้ผมซื้อแน่นอนนะครับ
เป็นคนดวงที่ว่าสมพงษ์กับเลข8จะออกรถคันไหนจะมี8ทุกคันค่อยดูคันนี้มันจะมี8นี่เลย
อ๋อเป็นน้องเขาบอกว่าเป็นคนที่ดวงสมพงษ์ กับเลข8นะครับ
ผมส่งพ่องทุกตัวครับแม้แต่เป็นรถ
เออ <laughs> เอาสมพงษ์
ขวามือนี่ใช่ไหม
ที่ 8 8ไม่8ยังไงเนาะลูกก็เกิดวันที่8
นี่เด้
แม่นนี่ไหม
18ผัวก็ 18เนาะ
นี่แหละ มีอันเดียวนี่เนาะ
นี่แหละอีซูซุบำรุงยนต์
อิซูบำรุงยนต์
คนคือหลายแท้
โอ้ยนั่นไฟแดงเขาผูกหูไว้ให้แดงจึงครึ่ง <laughs> มองไว้เห็นแต่ผูกหูแดงรู้
เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันนะครับบางคนจะบอกว่าเห่อนะครับไม่เห่อผมเอาเลขไปลุ้นนะครับบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เคยมีรถเลยยังไงนะ
ไม่เคยมีจ้ารถคันแรก
เลยไม่เคยมีจริงๆนะครับคนมาเอาก็ไม่เคยมีนะครับก็เลยเห่อกันนิดนึงนะครับ
รถคันแรก
ต้องเอาแบบผมครับพี่ไม่ต้องซื้อดอกป้ายแดงมันซื้อยากซื้อมันป้ายขาวนี่แหละครับ นะฮะ
ถ้าว่ามี8ปีโอ้คักเลย
ก็ยังบอก58
ไม่ถ้ามารถ ป้ายแดงวันนี้มีเลข 8 ติดมานำนี่แสดงว่า
เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกันนะครับ งวด ครั้งงวดที่แล้วนะครับจะมาเอาแต่ว่าศูนย์ไม่มีรถให้นะครับที่ศูนย์ไม่มีรถให้นัดกันวันที่19นะครับนัดกันวันที่19จนได้เอาเลข19ไปซื้อนะครับแต่รถไม่มีนะครับแต่ว่าก็ถูกเจ้าของรถก็ถูกนะครับ
ผมก็ถือครับ ผมถูกจริงๆนะครับผมไม่ได้โกหก ผมไม่เคยโกหกใคร
อ๋อเจ้ามือเข้ามาดูมีคนบอกว่าคุณพี่อะไรนี่ยูโรเขาบอกเจ้ามือเข้ามาดูเนี่ยนั่งอันหน้ากระดาษหนึ่งแล้วนะนี่
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไง
โอ้ยเจ้ามือเขาลงทุน เขาฉลาดอยู่แล้วนะครับ
พี่เอ้ยพี่ผมถามเนี่ยพวกเราอยากเสียเงินเนี่ยผมถามเนี่ย
ไอเลขที่อันมันไม่ออกสักตัวเลยทุกงวดทุกงวดน่ะมันออกแต่ตัวไม่อัน
บ่แน่งวดนี้มันอาจสิออกก็ได้ มันก็ไม่แน่ไม่นอน
ไอคนเรานี่ก็ชอบแต่ยิ่งรู้ว่าอันยิ่งซื้อ
ยิ่งอันยิ่งซื้อนะครับมันก็แปลกอยู่ได้คนเรานะยิ่งอันยิ่งซื้อนะครับ35นะครับ35มันโดนเลขดับนะครับโดนเลขดับแต่ว่าเลขดังนะครับ35
มันเป็นรถมือสองที่เขาจอดขายทีนี้
นี่นี่จอดนี่นี่
มองจอดตัว
โอ้ยผมไม่เคยจอดในนี่
จอดไหนมันคะ เขาหลังเขาทำงาน
อันนี้เขาจอดขายคือรถเขาทำ
จากเด้รถพนักงานบ่
ยิงเดี๋ยวจอดทางในเลย
พนักงานยัง
ขับขึ้นไปโหลดเป็นหยัง
นี่เองมาเอารถเขาให้จอดข้างในอยู่ดอก
มาทำไมครับ
มาเอารถมาว่าให้ว่าไม่มีบ่อนจอดรถให้กลับบ้านตัวเนาะ อะไรมีบ่อนเดียวว่าสันไม่มีที่จอดรถให้ก็กลับบ้านครับ
ต้องโบกให้ไปอย่างดี
นี่จอดในร่มจอดในร่มนี่
พี่ก็เห็นคนหน้าตาดีมากเขาให้อยู่แล้ว ถ้าคนขี้เหร่มานะพี่เขา
เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับ ว่ามันตัวไหนนะครับงวดที่แล้วผมรู้สึกว่ารถคันนี้จะให้โชคนะครับรถคันนี้จะให้โชคเอา35นะครับ35แต่ว่าโดนเลขดับนะครับ35แต่ว่าคนซื้อเยอะมากนะครับ35กลายเป็นเลขดังมาแล้วนะครับ3513แล้วก็59เนาะ
ใส่แม่ตัว ไปลุ้นกันคันมีแปดนี่
เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
รถสองสามคันมีแต่แปดติดมานำค่อยดูไปแดงมีแปดนี่ก็เงืดขั้นแล้วเว้ย
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
ใส่แมสก่อนเลยครับ
ผู้ที่สิว่าจะได้กระสร้างครับ
เวลา
ใส่แมสก่อนอันดับแรกอย่างอื่นอย่าไปต้องไปเว้า เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
save นะครับ save ขอผมไว้นี่
ปวดเหี่ยวเด้อป่ะ
ไหน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขนั้นมันตัวไหนนะครับตัวไหนนะครับ
เขาทางไหนก็สู
เขาตกใจแล้วนี่ พี่ผมอยากเห็นทะเบียนรถผมจะไปลุ้นหวยผมทำพอดีผมหาหวยอยู่
เดี๋ยวสักครู่
รถยังอยู่ข้างในใช่ไหม
สักครู่นะคะ
จะไปซื้อ เอาเงินคืนหน่อย <laughs> เดี๋ยวเราสักครู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถพร้อมกันนะครับ เย่อันนี้มันคน อ้าย เขาให้นั่งไหม สวัสดีครับ พี่ทะเบียนรถอยู่ไหนครับผมอยากเห็นทะเบียนรถ
อ๋ออยู่ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อ
111อะไรนะ1178
พอดีผมหาหวยอยู่ไงครับ
อ๋อได้ค่ะพอดี
ใส่ทะเบียนรถคันไหน
ประตูเลื่อนอัตโนมัติ อ่ะ คนมาด้วยกันในหน้าคุณนะครับเหมือนคนรู้จักกันเลย นี่เจอแล้วเจอแล้วนะครับ นี่ ถ้าใครชอบนะครับก็เอาไปลุ้นนะครับเราไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน
นี่ไหม นี่นะครับ
นี่ สวย
แต่คือบ่มักแท้เลย78นะ
ชอบไหม อ้าวทำไมไม่ชอบ นี่นะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับจัดหนักนะครับงวดนี้เอาหมื่นคูณหมื่นเลยพันคูณพันมันน้อยไป
ใครจะซื้อมึงวะ
<laughs> นี่นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบนะครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับ117นะครับ1178 78นี่มันเลขตัวนี้รู้สึกว่าคนจะตามเยอะเหมือนกันนะครับตามมานานแล้วด้วยนะครับตัวนี้นะครับ มันไม่เคยออกอะวะ <laughs> พี่เกมบอนก็ว่ามันไม่เคยออกอะวะ
ซื้อมาทั้งปี
ไม่แน่ได้พี่เข็มพรมันอาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะแต่ว่า วันออกมันวันที่26นะครับ78นะครับ178ตามมา2 ปี18 78 117นี่ก็ออกบ่อยนะเลขตัวนี้นะ1117 118ใครจะไปลุ้นเพื่อนบ้านก็ไม่ว่ากันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงนะครับคุยกัน นะครับตัวเลขนะครับก็ ทราบข่าวมานะครับว่า15โอ้ยไม่ใช่115 นี่ก็ดังเหมือนกัน
ไหน ถ่ายดิ
เดี๋ยว ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะครับ ก็วันนี้พอดีพาน้องสาวนะครับ พาน้องสาวมารับรถนะครับงวดที่ผ่านมานัดกันวันที่19นัดกันวันที่19พอดีทางโชว์รูมนะครับ ไม่มีรถให้นะครับ ไม่มีรถให้ ก็เลย งวดนี้นัดวันที่26นะครับ ได้ฤกษ์วันที่26ก็เลยมาเอารถวันนี้นะครับสำหรับทะเบียนรถก็1178ว่า78ที่ผมก็ตามมานานนะเป็นตัวเลขก็ถามว่าออกยากไหมมันก็ออกยากพอสมควรเลขตัวนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับตัวเลข35นะครับ35บอกว่า35นี่มาแรงนะครับ35 13 59ทีนี้ แรงแรงมากเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ก็ลุ้นกันนะครับ ไม่มีใครทราบแล้วนะครับ ว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ ไม่มีใครทราบว่าเลขออกตัวไหนนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ สำหรับส่วนตัวผมก็จะลุ้นอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปจากนี้จะไปหาซื้อดูว่ามันจะมีไหมนะครับ178 178 117 118แล้วก็11ไงกลับไปกลับมานะครับ กลับไปกลับมา หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะครับ เดี๋ยวตัวเลขนะครับ อาจารย์นะครับ สูตรโบราณนะครับ สูตรโบราณตอนนี้ ไม่เจอแกเลยนะครับ ช่วงนี้ผมเพิ่งเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับเพิ่งกลับมาเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะตามสูตรโบราณให้ คาดกันว่าน่าจะได้ทันนะครับ ทันเลขออกแน่นอน สูตรโบราณจะได้เอาเลขมาคำนวณมาอันนี้กันนะครับ เลขนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ตอนนี้นะครับ บางคนก็ไปตามกระแสเลขดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลข13ไม่ว่าจะเป็นเลข35นะครับ บางคนบอกว่า35หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ตามกระแสนะครับ ระวังด้วยนะครับ เลขกระแสก็หลายคนก็หงายท้องนะครับ เพราะเลขกระแสมาก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าของรถก่อนจากกัน เป็นไงครับ
ถือใจอยู่ครับผม
ถือใจยุ่นวะครับ
ออกเลขออกตัวนี้แหละ
ออกตัวนี้แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
บางสิมานัดไว้วันที่19จองรถไว้แล้ว พอดีเซลว่ามันมีรถก็เลยซื้อเลข19มื้อออกรถออกครับงวดที่ผ่านมา แต่ว่างวดนี้ผมมั่นใจอยู่17 78นี่แหละครับ บางคืนก็เลขเล่าไปแล้ว
อ๋อเมื่อคืนออกเลขลาวใช่ไหม
<laughs> เลขเล่านี่ครับ เลขเล่าเลยครับ
เมื่อคืนออกเลขลาว
แม่น
อ๋อ เอาออกไม่ออกเดี๋ยวก็ลุ้นกันนะครับเดี๋ยวลุ้นกันวันที่1
ครับ
เมษายนนะครับ โอเค นะครับท่านผู้ชมนะครับ1 เมษายนเดี๋ยวเราค่อยลุ้นกันนะครับ ว่า มันจะมาไม่มานะครับ ส่วนตัวผมก็ซื้ออยู่แล้วแหละนะครับ ส่วนตัวผมซื้ออยู่แล้วนะครับ ซื้ออยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ วันนี้ก็พาน้องสาวมานะครับ ก็เงินนะครับ ก็ไม่ได้ซื้อเงินสดหรอกนะครับ ก็กว่าจะเก็บหอมรอมริบได้นะครับ ก็ อย่างว่านะครับ ก็ไม่ใช่น้องเขาไม่เล่นหวยนะครับ ไม่เล่นหวยเขามาซื้อรถนี่ก็คือเขาไม่เล่นเลขนะครับ <laughs> เล่นบ้างไม่เล่นบ้างจะถามว่าเล่นไหมก็เล่นนะครับ เดี๋ยวบอกไม่เล่นไม่เล่นหวยเดี๋ยวเนี่ยนะครับเพราะปกติก็ลุ้นกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ลุ้นพอสมควรนะครับ สำหรับ35นะครับสำลีเขาบอกว่ามันตรงเลขดับนะครับ35นี้มีคนที่มาเอารถพร้อมกันด้วยนะครับ นี่ ของเขานะครับ นี่ มีคนมาออกวันนี้ด้วยกันนะครับ นี่ <laughs> ตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ1135โดนเลขดังอีกนะครับ โอ้ เลขดังด้วยนะครับ นี่เลขดังด้วยนะครับ135นี่ แอบถ่ายทะเบียนรถเขาก่อนทะเบียนรถเขา
สำคัญ
อ๋อมีคนบอกว่า11ออกเสียเถอะออกแท็กซี่เสียเถอะนะครับ
ออกเด็กเล่าแล้วเมื่อวาน
เอานะครับโอเคนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมาให้คนฟันให้ก่อนตัวนี้ฝากเป็นแนวคิดให้หน่อย เอาอาจารย์ ฝากเป็นแนวคิดให้หน่อยงวดนี้
อย่าซื้อเยอะ
ฮะ
อย่าซื้อเยอะ
อย่าซื้อเยอะ ทำไม
เดี๋ยวตายยกชุดเหมือนรอบที่ผ่านมา
เดี๋ยวตายยกชุด <laughs> เอา โอเคนะครับ1178นะครับ อาจารย์ก็บอกว่าอย่าซื้อเยอะเดี๋ยวตายยกชุดอีกนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวยกชุดนะครับเดี๋ยวยกชุดงวดที่แล้วก็หงายท้องกันเยอะนะครับงวดนี้เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอตัวเลขนะครับรอตัวเลข <laughs> โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวผมตามตัวเลขมาให้อีกแล้วกันนะครับตัวเลขดังๆเด่นๆนะครับเดี๋ยวเราจะมีการสรุปให้อีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขผมก็ได้มีการสรุปไปให้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเลข59นี่ก็รู้สึกว่าดังซะเหลือเกินนะครับเลข59เลขลุงนะครับเลขลุงเลข13เนี่ย59 13 67 21เลขหลายๆตัว35แล้วก็มา35 35นี่ก็มาแรงนี่นะครับ35นี่ มาแรงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมหาตัวเลขรอสูตรนะเดี๋ยวผมจะไปตามเลขสูตรให้นะครับหวังว่าคงจะได้เร็วๆนี้นะครับทันแน่นอนนะครับเลขสูตรโบราณนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ